ครับวันนี้ก็ได้อาราธนา มีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์นะครับ เป็นมีดหมอ ขนาดเล็กหรือว่ามีดเทพศาสตรานะครับ ด้ามงาด้ามงอนะครับด้ามงอด้ามงอ ฝักไม้นะครับด้ามงอฝักไม้ นะครับ ก็จะมีด้าย เป็นด้ายคล้ายๆกับด้ายสายสิญจน์นะครับรัดตรงฝัก มีหวายเก่าๆด้วยนะครับจะมีหวายเก่าๆด้วย เห็นไหมครับนี่ครับมีหวายเก่าๆ ผูกรัดมาด้วย เป็นหวายเก่ามากเชือกก็เป็นเชือกเก่านะครับ แล้วก็จะมีรอยจาน จานล้อมรอบฝัก นะครับจานล้อมรอบฝัก ตรงนี้ก็จะมีครับตรงกันนี่ก็จะมี หรือว่าตรงถ้วยหรือว่าตรงปอกมีรอยจานเหมือนกัน เรามาดูด้านในกันนะครับ มีดขนาดความยาวด้ามและฝักอยู่ประมาณ เกือบสี่นิ้วนะครับเป็นมีดขนาดสาลิกาครับพี่ปิ่นเพื่อน มีดขนาดสาลิกา ความยาวเกือบสี่นิ้วด้ามและฝัก ดูในในกัน นี่ครับขนาดสาลิกาเล็กกระทัดรัดจิ๋วมาก สวยงามมากนะครับพี่ปิ่นเพื่อนเพราะว่าเป็นมีด ขนาด สาลิกาของหลวงปู่เดิมครับหลวงปู่เดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ มีดที่โอ้โหหายากนะครับกว่าจะได้เล่มนี้มาไม่ธรรมดา <coughs> นะครับพี่ปินเพื่อน นี่ครับ ขนาดพกพาที่แรกผมก็ว่าเป็นมีด ปากกาไม่ใช่มีดปากกานะครับมีดเป็นมีดสาลิกา ขนาดใบความยาวก็อยู่ประมาณสองนิ้วนะครับ ใบความยาวอยู่ที่สองนิ้ว ก็แสดงว่าเป็นมีดสาลิกานะครับรวมด้ามและฝักด้ามและฝักก็สามนิ้วกว่าๆสามนิ้วกว่าๆ เป็นด้ามงอครับด้ามงอแท้นะครับพี่ปินเพื่อน สวยสดงดงาม พกติดตัวติดกระเป๋าได้ไม่ผิดกฎหมายนะครับ หรือว่าจะพก ไปในที่สาธารณะ นะครับ ขับรถขับลาก็ได้ แต่พกเข้าห้างสรรพสินค้าคง คงจะ ไม่ได้มั้งครับเพราะว่ากลัวมีเครื่องตับมีเครื่องตรวจ จับสัญญาณนะครับผมสัญญาณโลหะ ว่าพกขึ้นเครื่อง ขึ้นเครื่องบินคงจะไม่ได้นะครับผมถ้าเป็นโลหะนะครับผมโลหะทุกชนิดแม้กระทั่ง เข็มขัดก็ยังได้ถอดออกนะครับเข้าเครื่องสแกนอยู่ใน เครื่อง สนามบินนะครับผมผมก็เคยนั่งเครื่องบินบ่อยเมื่อก่อนนะครับเคยไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศ นะครับ มาดูเนื้อในกัน สวยงามนะครับพี่พินเพื่อน ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าห่างหายไปนานหลายวันเพราะว่าติดภารกิจงานบวชหลานครับพี่พินเพื่อนครับ เลยห่างหายไปนานหลายวันนี่ครับใบ ใบออกไปทาง คล้ายๆกับออก ผมว่าน่าจะเป็น อาจจะมีส่วนผสมของเงินพดด้วงก็อาจเป็นไปได้นะครับเงินพดด้วง อักขระยันต์ของ หลวงพ่อเดิมว่าหลวงปู่เดิมนะครับ นี่ครับ สวยงามมาก ไม่ค่อยชัด เดี๋ยว นะครับอักขระยันต์เหมือนกับภาษาอังกฤษนะครับผมเหมือนกับภาษาอังกฤษเลยนะครับเห็นที่แรกผมนึกว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับเห็นไหมครับอักขระยันต์ นี่ครับคือเอกลักษณ์ของมีด ขนาดสาลิกาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ คงจะอ่านว่า อิสวาสุสุสวาอิหรือเปล่านะครับผม ถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยนะครับผม ผมเห็นอาจารย์แซมท่านอ่านเป็น อะไรล่ะอิสวาสุ ใช่หรือเปล่านะครับ ท่านบอกว่าเป็น ว่าหอละคุณเก้าอะไรนี่แหละนะครับ ถ้าพูดผิดต้องขออภัย มีดมีความแน่นนะครับพี่ๆเพื่อนแน่นมากนะครับตรงกันก็แข็งแรง ไม่มีรอยชำรุดหรือว่า คลอนนะครับผมไม่ไม่สั่นไม่คลอนแน่นเปี้ยเลย ตรงถ้วยรัดหรือว่าปอกก็จะเป็นคล้ายๆกับทองเหลือง นะครับคล้ายๆทองเหลือง แล้วก็มี รอย ตรงนี้นะครับ คล้ายๆกับรอยรัดให้แน่นหรือเปล่านะครับผม นะครับในยุคก่อนสมัยก่อน ด้ามงอฝักงอก็ด้ามงอฝักไม้เห็นไหมครับ งอก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แตกลานแบบนี้นะครับพี่บินเพื่อน มีความฉ่ำสวยงามมาก อาจจะเป็นงอจะเด่นก็อาจเป็นไปได้นะครับเป็นงอจะเด่นก็อาจเป็นไปได้แห้งมีความฉ่ำนะผมไม่ก็ไม่แห้งหรอกแต่มีความฉ่ำงอนี้ดูง่ายๆครับเป็นมีความฉ่ำ เหมือนกับเม็ดขนุนแหละครับเม็ดขนุนคล้ายๆกัน มีดสมบูรณ์มากนะครับ โทรศัพท์ผม โดนฝนนะครับเมื่อวานก่อนต้องขออภัยเพราะว่าเป็น คลิปออกมาคงจะไม่ ชัดเท่าไหร่มันจะเป็น กระพริบเป็นกระพริบกระพริบยังไงไม่รู้ เป็นวิบวับวิบวับนะครับเพราะว่ามันโดนน้ำฝนดีที่ไม่พังนะครับ นี่ครับสวยงามขนาดสาลิกา เอ๊ะอ่านไว้แล้วเนาะนี่เนาะตัวพยัญชนะ อสังวิสุโลปุสัพพุพะหรือเปล่านะครับ แล้วก็อ่านกลับหลังด้วยนะครับด้านนี้คงจะเป็นสังพระ สังอะไร ไล่ลงมานะครับผมไล่เดินหน้าถอยหลัง เชื่อว่าเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ของ หลวงพ่อเดิมท่านได้จารึกไว้ บนใบมีดนะครับผมประทับไว้บนใบมีดเป็นตอกนะครับผมแกะ เป็นตอกลายนะครับผมตอกลายบนใบมีดอย่างนี้นะครับพี่ปินเพื่อน สวยงามนะครับกว่าจะได้เล่มนี้มาโอ้โห ไม่ธรรมดา เจ้าของเดิมเขาห่วงมากนะครับ มีดก็ไป ขนาดพอดีครับผม ขนาดพอดีจะไม่แหลมมาก นะครับพี่ปินเพื่อน จะไม่แหลมมากสวยงามครับ ไม่ไม่บิดไม่เอียงนะครับพี่บินเพื่อนครับไม่บิดไม่เอียงตรงเป๊ะเลยมีดเล่มนี้ อ่าหรือว่า บางท่านก็เรียก เกือบจะเท่าพระขันนั่นแหละครับ เล็กขนาดเล็กมาก ตรงฝักก็จะมีรอย จานนะครับรอยจานทางวัดนะครับผมอาจจะเป็น หลวงพ่อเดิมจานนะครับผมคิดว่าเป็นหลวงพ่อแหละครับจาน เพราะว่าท่านจะไม่จานทุกเล่มนะครับ ประวัติการจานท่านท่านจะไม่จานทุกเล่มนะครับผม เล่มไหน สำคัญหรือว่าเล่มไหน ทาง ลูกศิษย์ลูกหาที่มีเงินหน่อยว่ามีนี้หน่อย ไม่ใช่บอกไม่ใช่ว่ามีเงินหรอกครับถ้าลูกศิษย์ลูกหาท่านใดเป็นเป็นคนพิเศษหน่อยท่านก็จะ อาจจะทำให้นะครับผม ว่าอย่างนั้นนะครับพี่บินเพื่อน นี่ครับรอยจานครับเป็นคล้ายๆกับรอเรือสองตัวเห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับรอยจาน ตรงนี้ก็มีนะครับพี่บินเพื่อนครับเห็นไหมครับ ดูเชือกเก่ามากเห็นไหมครับเชือกกับหวายโอ้โหเก่าจัดเลย หวายก็หวายเก่า ไม่ใช่ว่าว่ารัดใหม่นะครับหวายเก่ามากหวายเดิมเดิมเดิมอยู่ มีรอยจานตรงนี้ก็มีนะครับรอยจานล้อมรอบฝักเลย ด้านนี้ก็มีรอยจาน นะครับรอยจานพอลางๆครับเพราะว่าผ่านมาโอ้โหหลายปี นะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง ไม้ก็จะมีความเก่าแห้ง แบบนี้ อันนี้ผมได้มาผมก็ชโลมน้ำมันจันไว้ ทั้งไม้นะครับ น้ำมันจันหอมนี่เราชโลม กับไม้ได้นะครับแล้วก็กับด้ามได้เหมือนกันแต่อย่าไปชโลมแฉะเกินไปแล้วทำให้ด้ามแตกได้นะครับโดนน้ำบ่อยก็ไม่ได้ด้ามสำคัญมากด้ามงอ นะครับมี ถ้าโดนน้ำก็มีโอกาสแตกได้ ครับขนาดสวยงามจริงๆครับมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพหรือว่าหลวงปู่เดิมเรานี่แหละ นะครับมีดเป็นมีดเก็บผมอพอดีเป๊ะเลย นะครับ พกติดตัวนะครับผมเมื่อวานก่อนก็ไปต่างจังหวัดไป จังหวัดหนองบัวลำพูผมก็ติดกระเป๋าไปด้วย สองเล่มนะครับนี่ครับ ผมมีเล่มนี้เล่มขนาดนี้ผมมีอยู่เล่มหนึ่ง แล้วก็อีกอีก ถ้าเท่ากันนี่แหละครับอีกเล่มหนึ่งแต่อ้วนลักษณะมีดจะอ้วนกว่านี้ ขนาดของใบมีดจะอ้วนกว่านี้ หน่อยหนึ่งนะครับเป็นด้ามงอเหมือนกัน เดี๋ยว อี พี หน้าจะมาลงให้พี่ๆเพื่อนรับชมกัน นะครับ นี่ครับคือพุทธศิลป์ของ มีดในยุคหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นนะครับ ซึ่งหาชมได้ยากนะครับพี่ๆพี่เพื่อนครับ ว่าน่าเก็บสะสมว่าเป็น สิ่งที่เป็นค่าทางจิตใจ ของ ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์ท่านได้ จารึกไว้หรือว่าทำไว้เพื่อให้ลูกให้หลานได้สืบทอดรักษาไว้เป็นพุทธบูชาหรือว่าเป็นสิ่งของล้ำค่านะครับพี่พินเพื่อนครับ สวยสดงดงามตามท้องเรื่อง ครับเอาละครับ อี พี นี้ก็ ทักทายกันนะครับผมเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปหรือว่าไม่ได้ทำการไลฟ์สดมาก็หลายวันเพราะว่าติดภารกิจไปงานบวชหลานนะครับต้องขออภัยพี่วินเพื่อนด้วย ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังก็ขอบารมี หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพหลวงปู่ลุ่งวัดหนองสีนวล นะครับผม จงปกปักรักษา คุ้มครองทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชม อี พี นี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ